New Year Resolution ปีนี้วางแผนอะไร New Year Resolution ปีนี้ทำแผนอะไร มันงงทำไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง ปีใหม่ทุกๆปีเนี่ยทุกคนก็จะมาถามว่า New Year Resolution คืออะไร ปีนี้วางแผนแบบไหน หลายๆ คนก็ไม่ได้ทำเพราะเวลามันนึกถึงอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันนึกไม่ออกไง เวลามันต้องวางแผนของตัวเองเนี่ยมันนึกไม่ได้ว่าปีนี้อยากได้อะไร อยากจะวางแผนแบบไหน วิธีทำทำง่ายๆ อย่างพี่ก้องวันนั้นไปดูอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าวิธีจะตั้งแผนของปีนี้ไม่รู้ทำยังไง ให้กลับไปที่ปีที่แล้วไง แล้วก็ใช้ตารางนะคือใช้กระดาษที่เป็นจุดๆๆนะว่ามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาจนถึงธันวา สิบสอง เดือนเนี่ยมีเรื่องดีอะไรบ้าง มีเรื่องร้ายอะไรบ้าง มีเรื่องที่อยากทำอะไรบ้าง ไปไหนมาบ้าง มีเรื่องร้าย มีเรื่องดี มีเรื่องที่ไปเที่ยว มีเรื่องที่สมหวัง มีเรื่องที่ผิดหวัง มีเรื่องที่ได้เจอใคร มีเรื่องที่ไม่ได้เจอใคร พอมันพลอตเป็นจุดๆไว้เนี่ยสิบสอง เดือนเนี่ยมันจะได้เห็นว่าอ๋อปีที่แล้วเราทำอย่างนี้นี่ว่าเราจะได้เอาสิ่งสิ่งนี้สิ่งที่เราพลาดเราก็ไปทำในปีนี้ที่เราจะวางแผน สิ่งที่เราดีอยู่แล้ว เราก็ตั้งเป้าว่ามันต้องไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิม ทีนี้ครับ New Year Resolution ในปี สองพันยี่สิบหก ของเราเนี่ยจะได้ง่ายขึ้นปีที่แล้วนะพี่ก้องก็ลองพอดดูว่าเอ๊ะได้ไปไหนหรือเปล่าวะไปไปมาๆเอ๊ะเราพักผ่อนเยอะเหมือนกันเนาะได้ไปเที่ยวตั้งหลายที่ได้เจอคนดีๆตั้งหลายคนได้สมหวังในตั้งหลายเรื่องเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็ดีนี่นาไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดไว้เสมองั้นเรามาวางแผนปีหน้าใหม่ดีกว่าให้มันดีขึ้นผมไม่รู้นะว่าน้องๆเนี่ยและเพื่อนๆเนี่ยจะวางแผนยังไงแต่ผมวางแผน สองพันยี่สิบหก ไว้นะครับว่าคอนเทนต์ที่ทำเนี่ยน่าจะใสขึ้นน่าจะดีขึ้นน่าจะหล่อขึ้นเพราะว่ามีเครื่อง Chemo Life มาทำให้หน้าตาอาจจะเป็นพอสอจีนพอชอจีนพี่ชายจีนก็ได้นะครับต่อมาเนี่ยก็อยากอยากจะรวยไงอยากจะล่ำอยากจะลีนอยากจะมีสุขภาพดีแล้วก็อยากจะมีที่ที่อยากจะไปนะ สามสี่ ที่อยากจะไปสกีกับแฟนอยากจะไปทะเลกับแฟนอยากจะไปดูสัตว์แปลกๆกับแฟนจบปีแล้วเนาะอยากจะทำงานให้ดีขึ้นอยากจะมีคอนเทนต์ที่ถูกใจเพื่อนๆเยอะขึ้นแล้วก็อยากจะสมหวังในงานที่ได้เยอะขึ้นคนที่ยังคิดไม่ได้ว่าต้องทำไหมถ้าทำจะเริ่มแบบไหนถ้านึกไม่ออกกลับไปดูปีที่แล้วแล้วก็ทำเป็นเดือนต้นเดือนจนถึงปลายปีเนี่ยแล้วก็มาดูปีนี้ว่าทำยังไงและสำคัญที่สุดนะครับ New Year Resolution เนี่ยต่างจาก Imagination หมายความว่าสิ่งที่เราวางแผนไว้เนี่ยจะแตกต่างไม่กลายเป็นแค่จินตนาการเนี่ยมันต้องสามารถวัดผลได้นะเหมือนพี่ก้องเนี่ยอยากจะน้ำหนักลดลงจาก เจ็ดสิบแปด ลงเหลือ เจ็ดสิบสี่ อันเนี้ยวัดผลได้ภายในเวลารับรองไม่เกินสงกรานต์เป๊ะแน่นอน อีกเรื่องนึงอยากจะมีรายได้ทางการเงินเพราะฉะนั้นวางแผนไว้เลยว่าเดือนมีนาคมปิด quarter หนึ่ง เดือน เจ็ด ปิด quarter ที่สองเนี่ยจะมีรายได้ขั้นต่ำเท่าไหร่ทุกคนต้องวางแผนเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นคือต้องสามารถวัดผลได้และมีระยะเวลาที่แน่นอนนะครับ New Year Resolution จะได้ไม่เป็นแค่ Imagination ที่เลื่อนลอยครับ หรือวางแผนทางการเงินหรือการงานเนี่ยปิดเป็น quarter นะ quarter ที่หนึ่ง quarter ที่สองไตรมาสแรกเนี่ยเราจะปิดกันสัก ห้าร้อย ล้าน ไตรมาสสองเนี่ยจะปิดกันสัก เจ็ดร้อย ล้าน เพราะฉะนั้นวัดผลได้มีระยะเวลาที่แน่นอนเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นแค่จินตนาการที่เลื่อนลอยครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะสามารถมี New Year Resolution วางแผนพิเศษสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่เราจะได้สมหวัง ก็ขอให้ทุกคนสมหวังแล้วก็มีความสุข แล้วก็ได้ตามแผนอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ